ครับผมก็สวัสดีแฟนๆวันพีชทุกท่านเลยนะครับวันนี้นะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับอ่านมังงะวันพีชตอนที่ หนึ่งพันสามสิบเก้า นะครับซึ่งในตอนนี้นะครับมันก็มีชื่อตอนว่าผู้ปิดฉาก ก่อนที่เรานะครับจะเริ่มต้นฉากแรกก็จะมีการเล่าเรื่องก่อนเช่นเคยเลยนะครับสุดแรงเกิดเปิดตอนขึ้นมานะครับณสถานที่ท้องฟ้าเหนือวันโนคุนิซึ่งในตอนนี้นะครับเราเห็นว่าโมโมโนสเกะกำลังดึงเมฆเปลวอัคคีของไคโดที่ห้อมล้อมโอเนียชิมะอยู่นะครับโดยเขาเริ่มดึงเกาะออกจากนครหลวงบุปผาได้บ้างแล้วนะครับในตอนนี้เริ่มขยื่นแล้วเริ่มขยื่นถอยหลังแล้วต้องลากไปให้ไกลจากนครหลวงอีกนิดก็ยังดีใครจะไปยอมให้ของพันนี้ตกใส่นครหลวงกันเล่าหือมีใครเรียกข้าน้อยหรือเปล่า ต่อมานะครับเนื้อเรื่องได้ตัดมายังสถานที่โอเนียชิมะภายในโดมห้องแสดงดนตรีนะครับหลังจากที่บิ๊กมัมถูกคิดโจมตีในท้ายตอนที่แล้วนะครับลูกน้องของไคโดแทบไม่อยากเชื่อสายตาของพวกเขาเองนะครับว่าทั้งคิดและก็ลอสามารถโจมตีใส่บิ๊กมัมได้ถึงขนาดนี้นะครับเวอร์บิ๊กมัมโดนขวิดกระเด็นเลยอย่าบอกนะว่าจะแพ้แบบนี้นะบิ๊กมัมขอทีเถอะอย่าแพ้ให้เด็กพวกนี้นะทางด้านของกลุ่มโจรสลัดคิดนะครับที่เห็นอย่างนี้พวกเขารู้สึกดีใจเป็นอย่างมากเลยนะครับหัวหน้าคิดทางด้านของกลุ่มโจรสลัดฮาร์ดกันบ้างนะครับกัปตัน ในขณะที่บิ๊กมัมนะครับเธอก็ยังคงนอนกองอยู่ที่พื้นยูสทัสคิดเขาก็ยังมองมาที่เธอแบบไม่ละสายตาเลยนะครับเริ่มเจ็บขึ้นมาบ้างหรือยังล่ะใหญ่ป้ามหาภัยแล้วจู่ๆนะครับลอเขาก็เคลื่อนตัวมาหาคิดที่กระทิงเหล็กของเขานะครับเฮ้ยยูสทัสนี่มันรอบที่สองแล้วนะหลังฉันใช้ท่าใหญ่เสร็จแกก็ต้องเสนอหน้ามาปล่อยท่าโจมตีอลังอลังเกทับฉันไปซะทุกทีฉันไม่ได้มีหน้าที่เป็นตัวเปิดให้แกนะเว้ยใครเปิดใครปิดมันสำคัญตรงไหนฟ้าบนอะไรไร้สาระเป็นบ้าถ้าไม่สำคัญหันครั้งต่อไปแกก็เปิดก่อนบ้างสิแล้วก็ซัดให้มันเจ็บหนักๆด้วยล่ะจากนั้นฉันจะปิดบัญชีให้เองอย่าเสอะหมอคำสั่งกับฉันนะเว้ยไม้ตายก้นหีบของฉันต่างหากที่จะเป็นตัวปิดฉากยายแก่นี่ฮะมีงัวเหล็กแล้วต่อไปจะเป็นอะไรล่ะฮิปโปเหรอหรือว่าช้างหุบปากไปเลยทำไมฉันต้องเผยไตให้แกรู้ด้วยวะในขณะที่คิดกับลอนะครับก็ยังคงเถียงกันอยู่จู่ๆนะครับบิ๊กมัมเธอก็ลุกขึ้นมาและก็ดูเหมือนว่าเธอจะมีสิ่งผิดปกติที่แขนขวานะครับพวกลูกกระจอกของไคโดนะครับที่เห็นอย่างนี้ดูสิกระดูกของบิ๊กมัมบิ๊กมัมนะครับที่ลุกขึ้นมาแล้วในตอนนี้โจมตีด้วยคลื่นกระแทกจากภายในทำเอาซี่โครงฉันแหลกไปด้วยเลยนี่ท่าของเจ้าทาฟันก้านี่อันตรายไม่เบาเลยแฮะจากนั้นนะครับบิ๊กมัมเธอได้สร้างเบาทรงกลมขึ้นมานะครับด้วยพลังของผลโซลุโซลุและนำมันมาแนบกับแขนที่หักของเธอนะครับจงรับชีวิตไปแล้วฟื้นกลับมาซะเหล่ากระดูกทั้งหลายครับมามาได้เลยมามา แล้วในตอนนี้นะครับเราเห็นว่าบิ๊กมัมเธอสามารถรักษาแขนของเธอได้แล้วนะครับตอนนี้ตัวของเธอเหมือนมีพลังงานเต็มเปี่ยมนะครับมีเอฟเฟกต์สายฟ้าสีดำออกมาจากร่างของเธอนะครับทางด้านของลอกับคิดในตอนนี้นะครับที่ยังเถียงกันไม่เลิกขอบอกไว้เลยนะแบบไม่ล้อเล่นด้วยหลังจบยกต่อไปพลังฉันจะหมดก๊อกแล้วสรุปคือการโจมตีถัดไปจะเป็นครั้งสุดท้ายของฉันและฉันจะไม่พลาดเป้าเด็ดขาดเพราะงั้นแกต้องก็บอกแล้วไงว่าอย่าเสริมมาสั่งฉัน บิ๊กมัมที่ไม่ได้สนใจการทะเลาะของทั้งคู่นะครับในตอนนี้เธอเตรียมโจมตีใส่ทั้งคู่แล้วนะครับโพรเมธีอุส นโปเลียนเฮล่าลุยได้ได้เลยหมาม้ากระบี่แสงคำรามเมเซอร์เซเบอร์จากภาพนะครับบิ๊กมัมเธอได้รวมโฮมี่ทั้งสามของเธอให้กลายเป็นดาบเล่มเดียวนะครับคล้ายกับตอนที่ใช้กับอุนติและฟันทำลายกระทิงเหล็กของคิดได้ภายในครั้งเดียวเลยนะครับยูสทัสคิดที่เห็นอย่างนี้นะครับเปล่าประโยชน์นะยังไงวัวนี่ก็เป็นแค่เศษเหล็กอยู่แล้วบิ๊กมัมที่ได้ยินอย่างนี้นะครับเธอก็หัวเราะออกมาที่เปล่าประโยชน์คือความพยายามของพวกแกต่างหากเวลาฝันหวานมันจบแค่นี้แหละไอเด็กน้อยทั้งหลายฉันน่ะส่งคนอย่างพวกแกไปนอนก้นทะเลมาแล้วตั้งไม่รู้กี่ร้อยคนพวกฉันคือผู้ปกครองทะเลนี่มาหลายต่อหลายทศวรรษตั้งแต่สมัยที่พวกแกยังงอแงดูดนมแม่อยู่เลยรู้ไว้ซะในระหว่างที่บิ๊กมัมนะครับกำลังพูดประโยคนี้อยู่คิดเขาได้กระโดดออกจากกระทิงเหล็กของเขาและเข้าโจมตีใส่บิ๊กมัมที่กำลังใช้ดาบโจมตีสวนกลับมานะครับ และในจังหวะนี้ก็เป็นทางด้านของคิดแหละครับที่ไวกว่าเพราะว่าคิดนะครับเขาได้โจมตีถึงตัวของบิ๊กมัมก่อนด้วยท่า S I ส่งมอบนะครับซึ่งท่าการโจมตีในครั้งนี้ของคิดเป็นการประทับ S ลงไปที่บนหน้าผากของบิ๊กมัมและ N ลงไปที่บนหอคอยที่พังอยู่ที่ห้องแสดงดนตรีนะครับเพราะงั้นบิ๊กมัมเธอจึงถูกดูดเข้าหาหอคอยดังกล่าวแบบเดียวกันกับขั้วแม่เหล็ก S แล้วก็ N นะครับส่วนทางหน้าของคิดนะครับเขาได้ย้อนกลับไปที่กระทิงเหล็กของเขาอีกครั้งหนึ่งเพื่อเตรียมพุ่งชนบิ๊กมัมใหม่อีกครั้งนะครับทางด้านของบิ๊กมัมนะครับที่เห็นอย่างนี้เธอรู้สึกตกใจเป็นอย่างมากเลยนะครับดะดะดะดึงดึงไม่ออกทางด้านของโฮมี่ของเธอนะครับที่เห็นอย่างนี้หลบเร็วมามะ และในท้ายที่สุดนะครับในจังหวะนี้บิ๊กมัมเธอก็สามารถรอดจากการโจมตีของคิดในครั้งนี้ไปได้นะครับเพราะบิ๊กมัมนะครับเธอได้พลิกตัวทันเสียก่อนทำให้หอคอยที่ติดอยู่ที่ด้านหลังของเธอนะครับกลายเป็นเกราะกำบังแทนกระทิงเหล็กของคิดนะครับจึงพุ่งชนไปที่หอคอยแทนแทนที่จะเป็นตัวของบิ๊กมัมนะครับกลุ่มโจรสลัดของลอนะครับที่อยู่ในเหตุการณ์เวอร์เล่นยกหอคอยขึ้นมาด้วยเฉยเลยทางด้านของคิดนะครับที่เขาแทบจะไม่เชื่อสายตาของตัวเองทำอะไรล่ะเป็นบ้าบิ๊กมัมนะครับที่เพิ่งจะรอดจากการโจมตีของคิดมาหมาดๆเฮ้ยแกเอาอะไรมาให้ฉันแบกวะจากนั้นนะครับบิ๊กมัมเธอก็เริ่มโจมตีใส่คิดด้วยท่าใหม่ของเธอนะครับปืนใหญ่มหามารดามิสเซอรี่พวกลูกกระจอกของกลุ่มโจรสลัดร้อยศูนย์นะครับที่เห็นอย่างนี้หนีเร็ว จากภาพนะครับบิ๊กมัมเธอได้ใช้ดาบสายฟ้าคำรามของเธอสร้างผู้หญิงยักษ์ที่ร่างกายเป็นไฟผสมสายฟ้าเข้าโจมตีใส่คิดนะครับซามูไรคนหนึ่งนะครับที่อยู่ในเหตุการณ์หาขยับได้ด้วยการโจมตีนี่มันมีชีวิตของมันเองบิ๊กมัมนะครับเธอกำลังหัวเราะอยู่ในระหว่างที่มิสเซอรี่กำลังโจมตีใส่คิดนะครับจัดการเด็กพวกนั้นซะมิสเซอรี่เมื่อบิ๊กมัมพูดประโยคนี้จบนะครับจู่ๆก็มีหอคอยปรากฏขึ้นบนหัวของบิ๊กมัมนะครับซึ่งแน่นอนว่าเป็นฝีมือของลอนะครับที่ได้ใช้ท่าเทคโจมตีใส่บิ๊กมัมนะครับจากภาพนะครับหอคอยได้หล่นอัดใส่หัวของบิ๊กมัมขณะที่ลูกน้องของไคโดนะครับต่างพากันวิ่งหนีจากเศษหินลอนะครับเขาได้กระโดดเข้าใส่บิ๊กมัมและเคลือบดาบด้วยครูมทางด้านของคิดนะครับยังยืนไหวแต่ก็มีร่องรอยบาดเจ็บพอสมควรให้เห็นนะครับ ในระหว่างที่บิ๊กมัมนะครับเธอกำลังลุกขึ้นมาลอเขาได้แทงดาบเข้าไปที่หน้าอกของบิ๊กมัมแบบเต็มๆเลยนะครับบิ๊กมัมที่เห็นอย่างนี้เธอก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมากเลยนะครับเล่นไม้นี้อีกแล้วเหรอทาฟันก้าต่อมานะครับเนื้อเรื่องได้ตัดมายังสถานที่ชั้นใต้ดินคลังอาวุธเราเจนว่าดาบของลอนะครับได้แทงทะลุพื้นของปราสาทโอเนียชิมะเลยนะครับยามาโตะที่กำลังต่อสู้กับเพลิงแค้นของคันจูโร่เมื่อเธอเห็นดาบของลอนะครับนั่นมันอะไรน่ะต่อมานะครับเนื้อเรื่องได้ตัดมายังสถานที่ท้องฟ้าเหนือวันโนคุนิโอนิอาชิมะเราเจนว่าดาบของลอนะครับได้ยื่นลงมาปักถึงแผ่นดินของวันโนคุนิด้านล่างของเกาะโอนิอาชิมะเลยนะครับ จากนั้นนะครับเนื้อเรื่องได้ตัดกลับมายังสถานที่ห้องแสดงดนตรีนะครับบิ๊กมัมที่ได้เคลือบหมัดด้วยฮาคิและก็นำต่อยลอจนเกือบปางตายเลยนะครับใจเด็ดดีนี่ว่าคิดจะเกาะอยู่อย่างนี้เลยหรือไงทาฟันก้าทางด้านของกลุ่มโจรสลัดฮานะครับที่อยู่ในเหตุการณ์แย่แล้วกัปตันแต่ทางด้านของลอนะครับก็ยังไม่ยอมปล่อยดาบเขายังคงแทงดาบลึกลงไปเรื่อยๆเลยนะครับในตอนนี้ยังไม่พอต้องลึกกว่านี้อีกทางด้านของบิ๊กมัมนะครับเธอเริ่มรู้สึกโมโหแบบสุดขีดแล้วนะครับในตอนนี้เป็นอะไรไปล่ะหมดลมหายใจแล้วเหรอคิดจะทำอะไรเนี่ยกัปตันปล่อยมือเธอเดี๋ยวก็ถึงตายหรอกแล้วในที่สุดนะครับการเตรียมโจมตีของลอก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับลอเขาได้ใช้ท่าพังเจอร์บิ๊กมัมเทียนอย่างนี้นะครับเธอรู้สึกตกใจเป็นอย่างมากเลยนะครับหายา วิลเล่คลื่นทะลวงแหลก การโจมตีคลื่นกระแทกของลอในครั้งนี้นะครับมันได้ส่งผ่านปราสาทโอเนียชิมะและสร้างแรงระเบิดขนาดใหญ่ที่วันโนคุนิการระเบิดดังกล่าวนะครับมันได้สร้างหลุมขนาดยักษ์ที่แผ่นดินวันโนคุนิด้านล่างของเกาะโอเนียชิมะด้วยนะครับส่วนร่างของบิ๊กมัมนะครับเธอได้กรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดและกากเลือดออกมาจากทางปากอีกครั้งหนึ่งนะครับตามมาที่โมโมโนสเกะกันบ้างนะครับที่ในตอนนี้เขาได้มองไปที่หลุมยักษ์ที่แผ่นดินของวานโนคุนิจากด่านฟ้านะครับหาอะไรนะขอรับจู่ๆก็มีหลุมเบ้อเริ่มเลย ตามมาที่ยามาโตะกันบ้างนะครับที่ในตอนนี้เธอได้มองไปที่หลังคาของห้องคลังอาวุธนะครับลูนี่มันอะไรนะแม้จะโดนการโจมตีแบบหนักๆของลอเข้าไปแล้วนะครับแต่ในตอนนี้บิ๊กมัมเธอก็ยังสามารถลุกขึ้นมาไหวนะครับและโจมตีลอด้วยท่ามหามารดามิสเซอรี่นะครับเผามันให้เป็นจุนซามิสเซอรี่คามามะ ลอที่กำลังถูกโจมตีนะครับจัดการเลยยูสทัสและในที่สุดนะครับไพ่ตายของคิดก็ปรากฏตัวขึ้นนะครับนั่นก็คือปืนใหญ่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่กำลังเล็งไปที่บิ๊กมัมอยู่ในขณะนี้นะครับบิ๊กมัมเทียนอย่างนี้นะครับหาอะไรกันล่ะนั่น ยูสทัสคิดที่ได้ยินคำพูดของลอนะครับต้องให้พูดอีกกี่รอบกันหาทาฟันก้าว่าอย่ามาออกคำสั่งกับฉันลอที่ได้ยินอย่างนี้นะครับเขาก็ยิ้มออกมาทางด้านของบิ๊กมัมนะครับที่ยังตกใจอยู่ในตอนนี้พวกแก ต่อมานะครับบิ๊กมัมเธอได้ลบใบหน้าที่ตกใจออกไปและเตรียมรับมือการโจมตีของคิดในครั้งนี้ด้วยการหัวเราะออกมาอย่างมั่นใจเลยนะครับเก่งนักก็มาเลยเซ่ไอ้หนูคิดหรือว่าจะโค่นฉันได้ฉันคือบิ๊กมัมนะเว้ยคิดที่ได้ยินอย่างนี้นะครับเขาก็ยิ้มออกมาเพราะงั้นถึงต้องกำจัดแกทิ้งไงเล่าแดมพังปืนใหญ่แม่เหล็กไฟฟ้าจากภาพนะครับคิดได้ยิงลำแสงอันทรงพลังใส่ร่างบิ๊กมัมแบบเต็มๆเลยนะครับบิ๊กมัมล้มลงไปที่พื้นพร้อมกับกากเลือดออกจากทางปากนะครับลอที่เห็นอย่างนี้นะครับยุคสมัยของพวกแกมันจบลงแล้วจากนั้นนะครับเนื้อเรื่องก็ได้มีการเล่าเรื่องทิ้งท้ายนะครับกระชากสี่จักรพรรดิลงมาและมังงะวันพีชตอนที่ หนึ่งพันสามสิบเก้า นะครับก็ได้ตัดจบลงในฉากนี้ โอ้ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับมังงะวันพีชตอนที่ หนึ่งพันสามสิบเก้า นะครับก่อนอื่นนะครับผมต้องขออภัยก่อนเลยนะครับที่ในสัปดาห์นี้ผมมาลงคลิปช้ากว่าปกตินะครับเนื่องจากผมติดภารกิจนะครับเลยไม่สามารถมาลงคลิปตามเวลาเดิมได้นะครับต้องขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะพูดถึงเนื้อหาอีกสักเล็กน้อยนะครับเนื้อหาของตอนนี้นะครับเยอะมากๆเลยนะครับแน่นอนว่ามันก็เป็นเพราะการต่อสู้ของคิดและลอปะทะบิ๊กมัมนะครับได้เดินทางมาถึงจุดสิ้นสุดแล้วเสียทีนะครับเนื้อหามันจะเยอะกว่าปกติมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยใช่ไหมล่ะครับและผมคิดว่าคงจะถูกใจทุกๆท่านน่าดูเลยนะครับเพราะนี่คือการต่อสู้สองลุมหนึ่งที่โคตรมันนะครับและจบอย่างโคตรเดือด เข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับเป็นอย่างมากที่เข้ามารับชมคลิปนี้จนถึงณจุดๆนี้นะครับและถ้าเกิดผมมีพูดหลุดหรือว่าพูดผิดพลาดประการใดไปในคลิปนี้ผมก็ต้องขออภัยทุกๆท่านเอาไว้มาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับแล้วผมก็ต้องขอรบกวนทุกๆท่านนะครับอีกเช่นเคยอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องของผมด้วยนะครับ สิ่งนี้แหละครับจะทำให้ทุกท่านนะครับมาเจอกันกับผมอีกในคลิปต่อๆไปนะครับส่วนท่านใดนะครับที่มีปัญหาหรือข้อสงสัยอะไรก็ตามแต่ก็คอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้เลยครับเดี๋ยวผมจะมาอ่านคอมเมนต์ของท่านอย่างแน่นอนนะครับอ๋ออีกอย่างนึงนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับในการกด Subscribe หรือถูกใจอะไรก็ตามแต่นะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาท่านผู้ชมทั้งหมดไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์หน้าไม่งดนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ